สวัสดีค่ะ มาพบกับนันดีไซน์ทีวีอีกครั้งนะคะ วันนี้พี่จะมาสอนน้องๆเขียนรูป Master House นะคะ อีกรูปหนึ่งนะคะ ของสถาปนิกชื่อดังเลย แต่ท่านนี้จะเป็นผู้หญิงนะคะ ชื่อ ZAHA HADID นะคะ อาคารหลังนี้นะคะ ชื่อ The HeydarAliyev Cultural Center นะคะ อยู่ที่เมืองบากูประเทศอาเซอร์ไบจานนะคะ
เริ่มจากขีดเส้นระดับสายตาก่อนนะคะ เป็นอันดับแรกนะคะ แล้วก็กะกึ่งกลางภาพนะคะ รูปตรงนี้เราจะวาดโดยการที่เราจะต้องแบ่งส่วนของอาคารเป็นสามส่วนนะคะ โดยที่ส่วนด้านขวาสุดก็จะเป็นส่วนที่ใหญ่ที่สุดนะคะ แล้วก็ตีเป็นกล่องขึ้นมาก่อน เสร็จแล้วเราถึงจะค่อยๆขีดเส้นโค้งนะคะ เชื่อมต่อกัน อ่ะเดี๋ยวดูตามภาพนะคะ ที่วาดมา ก็ขีดจากด้านบนที่สูงที่สุดเป็นเคิร์ฟลงมาด้านล่างนะคะ แล้วก็ต่อไปด้านข้างที่เป็นกล่องด้านซ้ายมือนะคะ อันนี้คือต้องต้องเขียนเป็นภาพรวมของตัวอาคารก่อนนะคะ ว่าสัดส่วนของโค้งเป็นยังไงนะคะ ค่ะคราวนี้เราก็เพิ่มความหนาด้านบนนะคะ แล้วก็แบ่งตัวอาคารนะคะ ชั้นที่สองลากลงมาค่ะ แล้วก็เริ่มใส่ขอบของตัวอาคารนะคะ แล้วก็คราวนี้เราก็มาเติมอาคารทางด้านขวานะคะ กะสเกลก่อนนะคะ กะขนาดว่าตัวช่วงอาคารที่เป็นคอนกรีตสีขาวกับกระจกจะแบ่งช่วงกันกี่ชั้นนะคะ ทางด้านข้างก็จะเป็นสามชั้นนะคะ อันนี้คือเวลาขึ้นรูปทรงที่มันเป็นทรงโค้งแบบนี้นะคะ ให้ร่างภาพรวมก่อนนะคะ เพื่อที่จะหาขนาดความกว้างความสูงที่มันเหมาะสมนะคะ เข้าสเกลไม่ไม่ผิดเพี้ยนหรือเบี้ยวไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็ค่อยมาเติมรายละเอียดในส่วนของขอบความหนาของอาคารนะคะพอได้แล้วเราก็คราวนี้เราก็พี่กำหนดจุดเส้นสายตานะคะ แล้วก็ลากออกมา เส้นนี้จริงๆเป็นเส้นอของลายพื้นนะคะ แผ่นปูพื้นนะคะ อันนี้คือร่างขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วก็คราวนี้พี่ก็ขีดเส้นระดับสายตาอีกทีหนึ่ง แล้วก็เติมคนลงไปด้านซ้ายนะคะ เพื่อเทียบความสูงว่าอาคารนี้สูงขนาดเท่าไหร่นะคะ อ่ะคราวนี้พี่ก็จะเริ่มมาแบ่งช่องของตัวกระจกนะคะ แบ่งให้ขนาดความกว้างเท่าๆกันนะคะ อันนี้ใช้วิธีการกะเอา แล้วเราก็ร่างเส้นลงมาเลยค่ะ อันนี้เรายังเป็นเส้นร่างนะคะ ยังไม่ต้องตัดเส้นเข้มนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะตัดอีกทีหนึ่งตอนครั้งสุดท้ายเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะแบ่งช่วง เอาหนึ่งช่องก่อนนะคะ มาแบ่งช่วงของตัวความกว้างกระจกนะคะ พอแถวที่สองตัวกรอบกระจกนะคะ มันจะสลับกันนะคะ ขัดกันไปขัดกันมานะคะ ก็เขียนสลับกันไปเรื่อยๆนะคะ อ่า ต่อมาก็จะมาเริ่มเขียนลายนะคะ อยู่บนหลังคา คืออาคารนี้ทั้งผนังและหลังคา มันจะเป็นผืนเดียวกันนะคะ ก็จะมีมันจะเป็นเส้นต่อเนื่องกัน ดังนั้นที่ทำให้ภาพมันดูมีมิติมากขึ้นก็คือต้องใส่เส้นพวกนี้เข้าไปด้วย แล้วก็ให้เราร่างเป็นเส้นอ่อนๆก่อนนะคะ ก็เขียนตามโค้งนะคะ อันนี้รูปจะสวยคือต้องค่อยๆร่างโค้งให้มันดู smooth นะคะ แล้วก็แบ่งช่องดีๆค่ะ เสร็จแล้วด้านซ้ายแล้วก็แบ่งตามโค้งในช่องของความหนานะคะ แล้วก็ใส่เส้นของกระจกลงไป อ่า ช่วงด้านล่างนะคะ อันนี้พี่ขีดเส้นพื้นแล้วนะคะ แล้วพี่ก็จะเริ่มแบ่งนะคะ ช่วงกระจกด้านล่างนะคะ ให้ตรงกับกระจกด้านบนนะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ก็เริ่มขีดส่วนที่เป็นกระจกเหมือนกันนะคะ ขีดลงไปเลยนะคะ อันนี้คือภาพรวมก่อนนะคะ อันนี้พี่ก็จะมาเริ่มเน้นเส้นในส่วนของมุม แล้วก็ส่วนของความโค้งเพื่อให้ชัดเจนขึ้นนะคะ ว่าจะแบ่งส่วนไหนเป็นความหนา ส่วนไหนเป็นกระจกนะคะ อ่าคราวนี้พี่ก็จะเริ่มมาร่างส่วนของเงา คือมันจะมีเงาของตัวโค้งนะคะ พาดอยู่ไปที่กระจกนะคะ แล้วก็เพิ่มความหนาของตัวแผ่นโค้งตรงนี้ด้วยนะคะ ที่จะเป็นขอบด้านข้าง เพื่อให้มันดูมีมิตินะคะ แล้วก็เริ่มแรงเงานะคะ อันนี้เราก็จะเริ่มลงเส้นจริงกันแล้วนะคะ ตัวเส้นของเส้นที่เราแรงเงานะคะ ที่เรากำลังจะแรงเงาอันนี้คือก็ไม่ต้องกดเข้มมากนะคะ อันนี้ที่เราเห็นพี่ลงเข้มอยู่อันนี้ก็คือเดี๋ยวพี่จะจะตัดเส้นข้างนอกอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้มันดูเรียบร้อยกว่านี้ อันนี้เราก็จะลงส่วนด้านในก่อน ก็ต้องเอากระดาษรองนะคะ เผื่อเส้นมันจะเข้มแล้วมือเราไปถูแล้วงานจะดำนะคะ อันนี้ก็เริ่มเห็นไหมคะ พี่เริ่มตัดขอบขึ้นมาแล้ว อันนี้ก็แรงเงาขึ้นมา สังเกตว่าเส้นที่ตีสำหรับตัวเงานะคะ ตีให้มันโค้งขนานกับเส้นขอบของตัวหลังคานะคะ ค่ะ แล้วก็แรงเงาด้านล่างต่อเลยค่ะอันนี้ก็จะเป็นเงาสะท้อนนะคะ คือมันจะเป็นกระจกสะท้อน แล้วมันก็จะเห็นเงาสะท้อนของตึกด้านหน้านะคะ เราไม่ต้องไปเขียนให้ละเอียดขนาดนั้น แล้วก็แรงเงาเป็นเงาของตึกเข้าไปที่กระจกเลยค่ะแรงเงาเป็นเงาสะท้อนนะคะของตัวอาคารนะคะ ที่สะท้อนลงไปในกระจกนะคะ ก็หลังจากนี้มันก็คือเป็นการเก็บรายละเอียดเงานะคะ การใส่เส้นเพื่อทำให้งานดูโค้งมีความลึกมากขึ้นนะคะ แล้วก็เริ่มตัดเส้นน้ำหนักเส้นนะคะ อ่ะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าสถาปนิกคนนี้ที่ชื่อ ZAHA HADID นี้เป็นใครนะคะ แล้วก็มีความสำคัญยังไง ก็ ZAHA HADID นะคะ เป็นสถาปนิกผู้หญิงคนแรกนะคะ ที่ได้รับรางวัล Pritzker Prize นะคะ เทียบเท่ากับรางวัลโนเบลนะคะ ก็เป็นสถาปนิกผู้หญิงที่ทำงานที่มีความ หวือหวาและมีเอกลักษณ์มากนะคะ โดยที่งานของเขาก็จะเป็นงานที่ เป็นเส้นโค้งก็คือต่างจากงานของสถาปนิกในยุคนั้นๆ ยุคสมัยนั้นนะคะ ว่าเขาจะชอบทำงานเป็นลักษณะของสี่เหลี่ยม เป็นอาคารทั่วๆไป แต่ว่าในงานของซาฮ่าในช่วงยุคแรกๆอะค่ะ คืองานของของเธอนี่คือได้รับ อ่าเหมือนกับว่า ทั้งดีไม่ดีค่ะ ก็คือ มันก็จะ งานในยุคแรกๆของ ZAHA HADID นะคะ ก็จะยังไม่ได้สร้างจริงนะคะ เพราะว่าด้วยเทคโนโลยีในสมัยนั้นก็ยังไม่สามารถทำอาคารที่มันมีความโค้งต่อเนื่องกันได้ ถึงขนาดนั้นนะคะ ส่วนใหญ่งานของเธอก็ยังจะเป็นงานที่ยังอยู่ในในแผ่นกระดาษ จนปัจจุบันนี้เทคโนโลยีทางคอมพิวเตอร์ สามารถประมวลผลกับการสร้างโครงสร้างได้นะคะ ก็เลยทำให้งานของเธอเนี่ยได้ออกมาเป็นตัวอาคารจริงๆนะคะ แล้วก็มีความสวยงาม แล้วก็มีความแปลกตามากนะคะ จนเธอได้ชื่อของ เป็น Queen of Curve นะคะ เพราะว่างานของเธอเนี่ยก็คือจะมีความ สวยงามและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างตัว อาคารตัวนี้ค่ะ ก็เป็นอาคารถ้าจะเรียกว่าเป็นมิวเซียมก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอาคารที่ สำหรับไว้จัดงานแสดงนะคะ มีทั้งห้อง คอนเสิร์ต มี auditorium นะคะ สำหรับนิทรรศการต่างๆนะคะ อันนี้ตั้งอยู่ที่ประเทศอาเซอร์ไบจานนะคะ เมืองบากูนะคะ พองานเนี้ยของซาฮ่าค่ะ ได้สร้างเสร็จงานนี้ก็ทำให้เธอได้รับรางวัลอีกรางวัลนึงนะคะ เป็นรางวัล ในการออกแบบ มิวเซียมยอดเยี่ยมนะคะ ในปี สองพันสิบสี่ เลยทำให้ประเทศอาเซอร์ไบจานน่ะ ในเมืองบากุเนี่ยคือมีอาคารนี้เป็นสัญลักษณ์นะคะ ส่วนรายละเอียด ลึกๆของประวัติสถาปนิกคนนี้ก็ขอใครอยากรู้ก็ให้น้องลองไป search อ่านเอานะคะว่าเธอมีความสำคัญยังไงบ้างนะคะ อ่ะในส่วนนี้ก็ที่ ลงเส้นกันเรียบร้อยแล้วอันนี้นะคะ ก็เริ่มเก็บรายละเอียดตัดขอบนะคะ แล้วก็ ค่อยๆเติม ส่วนของเส้นกระจกเข้าไปอีกทีนึงค่ะ คือตอนแรกที่พี่เขียนนะคะ ก็คือจะเป็นการร่างก่อน เพราะว่า เวลาเราร่างเสร็จอะพอเราลงเงาเข้าไปแล้วอะเส้นที่เราร่างไว้มันจะ เลือนไปไม่ค่อยชัดนะคะ อันนี้คือตัดขึ้นมาอีกรอบนึงนะคะ ก็ใส่เพิ่มไปเลย ก็อย่าลืมเขียนด้วยน้ำหนักเส้นนะคะ เข้มอ่อนเข้มงานจะได้ดูมีมิตินะคะ อ่าอันนี้พี่ก็จะเริ่มใส่คนนะคะ เทียบขนาดว่าตัวอาคารนี้สูงแค่ไหนนะคะ ถ้าเทียบกับคนแล้ว ก็ใส่เป็นบรรยากาศรอบๆด้านหลังนะ เห็นตึกแล้วก็คราวนี้ก็ จากที่พี่ตอนแรกเห็นพี่เขียนเป็นเส้นๆกระจายออกมาจากจุดนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเส้นพื้นด้านหน้าอาคารนะคะ เหมือนเราเป็นเส้นเหมือนเส้นเราปูเป็นแผ่นพื้นนะคะ ก็คือยิงจากจุดออกมานะคะ ลากเป็นเส้นบางๆพอนะคะ เพราะว่ารอยต่อแผ่นพื้นมันจะบางนิดเดียวเอง อันนี้ก็เติม เส้นเป็นพื้นหลังนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่า เราไม่เติมมันก็จะดูโล่งไปหน่อยนึงนะคะ ก็ใส่เป็นเส้นตั้งลงมาเลยนะคะ ใช้ น้ำหนักเส้นแล้วก็ไม่ต้องกดเข้มนะคะ แต่ให้ระยะห่าง ห่างเท่าๆกัน จะได้สวยงามนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาลบขอบด้านบนนะคะ ก็คือใช้ยางลบ ปาดนะคะ ถ้ายางลบใครยังไม่ปาดแล้วมันไม่เนียบก็เอาคัตเตอร์ค่ะตัดนะคะ
น้องๆสามารถติดตามและเป็นกำลังใจให้พี่ๆได้นะคะ โดยการ Subscribe ได้ทาง YouTube Channel Nutdesign Studio นะคะ หรือจะติดตามทางเพจ Facebook และ Instagram Nutdesign Studio ค่ะ ใครอยากสอบถามเรื่องการเรียนหรืออยากรู้คอร์สเรียนนะคะ สามารถแอดไลน์มาคุยกันได้นะคะ ที่ ไลน์ แอด Nutdesign Studio นะคะ อย่าลืมใส่แอดด้านหน้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ